สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Nuchy Sweden อีกแล้วค่ะ วันนี้จะพากันไปหาเห็ด <laughs> จะพากันไปหาเห็ดนะคะ มาบ้านพี่สาวนะคะ พี่สาวจะพาไปเก็บเห็ดอยู่หลังบ้านเขาเนาะใช่ไหม เราขับรถไปหลังบ้านตรงนู้นนะคะ ไม่รู้ว่าตรงไหน <laughs> ชี้ไปมั่วตัว <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้บ่ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ นี่เด้อค่ะ ป่าเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง ป่าเห็ดนะคะ มากันสามคนนะคะ มากันสามคนค่ะ เห็ดอีหยังนั่น <laughs> อุ้ย นี่ไง เห็ดเหลืองเนี่ย เห็นไหมนี่ พี่ข้ามไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ย อันนี้เห็ดเมา <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่นะคะ นี่พี่น้อง ปิดรูไว้ <laughs> ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะพี่น้อง แคนตาเลน เอาค่ะ เอาหมด <laughs> อุ้ย นี่จ้ะ เห็ดทากแคนตาเลนกำลังงอกนะคะ เยอะเลยค่ะ ดอกดำใหญ่มากเลย
แต่เห็ด
เละหมดแล้ว โอ้ย แตกง่ายเนาะ
มันดอกใหญ่มากอะ
ใช่ นี่นี่ ดอกใหญ่มากค่ะ
จิตไม่ชอบเหรอ เห็ดดำอะ
แฟนหนูชอบ นี่ค่ะ เจออีกแล้ว
ทำไมไม่เอาอ่ะ แล้วพี่พรดูผิด พี่จิกดูตรงนี้
โอ้ยอะไรคะ
เอาเลย
ป๊าด โอ้ยมันแก่แล้วมั้งเนี่ย
กินได้
นั่น ป๊าดดอกเห็ด ดอกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ พุ่นอะ แต่ว่าแก่แล้วอันนี้ <laughs> ทำเสียงเบาเท้
เอาแต่หัวเราะดังก็พอละ
นี่ค่ะ นี่ขาอย่างใหญ่ โอ้ยสวยค่ะ พี่น้อง นุ่นอีกดอกหนึ่ง นี่ ป๊าด ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง สุดยอด ดอกใหญ่มากเลยค่ะ พี่น้อง ถ่ายวิดีโอ ใช่หนูเห็น นี่ กำลังหน้าแกงเลยค่ะพี่น้อง คะ นู้นอีก โอ้ยระวังพี่ <laughs> นี่ กำลังงอกเลย ดู อุ้ย ดูขามัน ขามันใหญ่มากเลย อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ย แตกแล้ว
นี่อีกคู่หนึ่ง ใหญ่มาก
นี่
อวบ
นู่นอีก
ขาวด้วย
นี่ค่ะ มันงอก ดูขา โอ้โห ดูดูดู <laughs> ขางอค่ะพี่น้อง ตื่นเต้น นี่ โอ้ย นั่น ดอกสวยงามค่ะพี่น้อง โอ้ย ใช่หนูเห็น นี่ กำลังหน้าแกงเลยค่ะพี่น้อง คะ นู้นอีก โอ้ยระวังพี่ <laughs> นี่ กำลังงอกเลย ดู อุ้ย ดูขามัน ขามันใหญ่มากเลย อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ย แตกแล้ว โอ้ยเน่า นี่ก็เห็ดขาลายค่ะพี่น้อง ป๊าดกินได้คือกันค่ะ นี่ อย่างงามเลย นั่น พี่จิต สวยบ่ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ป๊าดดูขามันเถอะ แต่ว่ามันแก่แล้ว
โอเคไปลูกไป
นี่ค่ะพี่น้อง ได้มาแค่นี้จ้ะ
300,000 โล
<laughs> แม่นบ่
แม่นสามแต่งั้น 30 กว่าโล
นี่จ้ะ <laughs> 30 กว่าโล <laughs> ดูพี่จิตได้อะไร
ได้
อายกล้อง อายกล้อง
ได้โคนพ่อแม่เห็น
โอเคเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม Nuchy Sweden ค่ะ บ๊ายบาย พี่จิตบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
แมงอะไรนี่ โอ้